แต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่โจก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปชมรถของเราวันนี้นะคะตอนนี้นะคะ BENZ NK ของเราค่ะ ก็มีอีกหนึ่งบริการดีๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ช่วงนี้ค่ะทาง BENZ NK ของเราค่ะก็ขอร่วมส่งกำลังใจและแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะในช่วงที่เรากำลังเผชิญวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและทั่วโลกกันอยู่ตอนนี้นะคะโดยเราค่ะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและตอบแทนคุณลูกค้าคนสำคัญของเราทุกท่านแทนความห่วงใยนะคะด้วยบริการการอบโอโซนพ่นฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารรถยนต์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปกับทาง BENZ NK ทุกท่านนะคะโดยสามารถติดต่อเข้ารับบริการได้ที่ Service Hotline ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะได้ทุกวันทำการเลยนะคะอีกหนึ่งบริการดีๆที่เราใส่ใจจาก BENZ NK ค่ะ
ถือว่าเป็นบริการที่ดีเยี่ยมสำหรับลูกค้า BENZ NK เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่พี่โจอย่าบอกนะคะว่ารถของเราเป็นคันนี้
ใช่แล้วครับน้องการ์ตูน
ที่บอกว่า S-Class ไม่ถึง สาม ล้านเนี่ยนะ
พี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับ ราคาเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz S สามร้อย AMG Blue Tech Hybrid นะครับ มาพร้อมกับสีขาว Diamond White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี
ค่ะ
Silver Beige ออปชั่นจัดเต็มภายนอกภายในความปลอดภัยครบครันเลยครับน้องการ์ตูน
ขอไม่เชื่ออีกทีได้ไหมคะพี่โจ
ไม่ได้ครับ คันนี้จริงๆเลยนะครับน้องการ์ตูนต้องรีบมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ถึง สามล้านมือหนึ่งเท่าไหร่ครับน้องการ์ตูน
เกือบ เจ็ด ล้านเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
Yes. แล้วก็ยังเป็น body ล่าสุดนะครับ ดับเบิลยู สองสองสอง ด้วยนะครับมิติรถเนี่ยเหมือนรุ่นใหม่เดะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยรอบคัน AMG นะครับ ไม่ว่ากระจังหน้าชุดแต่ง body part นะครับ ไฟหน้า ไอ แอล เอส ล้อแม็ก AMG หลังคาแก้ว Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access ครบเลยครับน้องการ์ตูน
เยอะมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่สวยงามที่สุดนะคะ นั่นก็คือด้านหน้าของเขาค่ะ สัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ รับกับรุ่น S-Class หรูหราสง่างามที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ครับ คันนี้นะครับ ราคาน้ำมันช่วงนี้นะครับ ประหยัดไปแล้วนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็ประหยัดด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลไฮบริดนะครับ
อืม
เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า และก็บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ
โอ้
ซึ่งอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับน้องการ์ตูนโดยปกติของคันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
อืม
แต่ช่วงนี้น้ำมันถูกนะครับอาจจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงสอง กิโลเลยครับ
โอ้ยถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ
และแน่นอนครับสำหรับใครที่ต้องการรถคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างจอตอนนี้ รถคันนี้เป็นของคุณท่านผู้ชมเลยครับ
ต้องรีบแล้วนะคะโอ้ยพี่โจ้ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านในสวยงามหรูหราตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ พี่นั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ พี่ดูดีขึ้นเลยนะครับเหมือนพี่ปิดแมสเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โหใช่แล้ว
ตอนนี้พี่ปิดแมสนะครับ
<laughs>
ดูดีขึ้นเยอะเลยครับน้องการ์ตูน
ดีเลยค่ะพี่โจ เพราะว่า S-Class นะคะ นั่งสบายมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่ข้างหลังนะคะ ที่จะเป็นในส่วนของ วี ไอ พี เท่านั้น ด้านหน้านะคะก็สะดวกสบายแถมฟังก์ชัน ออปชันก็ครบครันเลยค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะแนะนำฟังก์ชันที่อยู่ในเฉพาะ S-Class เท่านั้นนะครับ ก็คือตัว
ค่ะ
Seat Setting นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเบาะคู่หน้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เลือกได้นะครับ เป็น Heating Seat นะครับ ปรับตัว Lumbar Support นะครับ ให้ดัดแกนหลังเนี่ยนั่งได้สบายมากๆ
อืม
ช่วงล่างก็นุ่มอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เป็น Air Suspension บวกกับที่นั่งดีๆ แบบนี้ พวงมาลัยสวยๆ สุดยอดมากเลยครับ
<chuckles>
ดูดีมากเลยครับ พี่ดูดีมากเลยครับวันนี้
หลงรักจองเลยไหมคะ <chuckles>
ค่ะ เก็บไว้ให้ท่านผู้ชมดีกว่าครับด้านหน้ายังไม่หมดครับน้องการ์ตูนแน่นอนครับ
อ๋อค่ะ หือ
ในส่วนของหน้าจอนะครับ มาด้วยหน้าจอระบบ Command Online นะครับควบคุมนะครับ
อื มค่ะ
โดย controller และก็ตัวปุ่ม touchpad นะครับ ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ปรับโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และในส่วนของหน้าจอแดชบอร์ดเองนะครับ ก็มาในรูปแบบดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
ปรับโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย
ถือว่าออปชันแล้วก็ฟังก์ชันเยอะมาก ๆ ค่ะ ไม่ผิดหรอกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า S-Class นะคะ คือต้นแบบของรถทุก ๆ คลาสของ Mercedes-Benz เลยนะคะ
ใช่ครับ จริงๆ รวมทุกออปชันของรถในยุคนั้นๆนะครับ
ใช่
รวมอยู่ใน
ค่ะ
S-Class ทุกอย่างเลย อย่างคันนี้จริงๆ ก็ยังไม่หมดนะครับ น้องการ์ตูนจริงๆพูดหนึ่งวันไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับ
โอ้ เหรอคะ <chuckles>
มีทั้งเครื่องเสียง Burmester นะครับ มีทั้งหลังคาแก้วนะครับมีทั้งไฟ
อืม
Ambient Light นะครับ
พี่โจพูดเยอะขนาดนี้ถ้าจะเหนื่อยแล้วค่ะ ตูนว่าคุณผู้ชมต้องรีบเข้ามาดูรถคันนี้ดีกว่านะคะ
ใช่แล้วครับ กับ Mercedes-Benz S สามร้อย BlueTEC Hybrid AMG คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ราคาย้ำเป็นครั้งที่ สิบหก แล้วนะครับ น้องการ์ตูน
อ๋อเหรอคะ <chuckles>
ราคาเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ราคาถูกมาก ๆ นะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะคะ ว่ารถ S-Class ขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับไปในราคาเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ ถ้าไม่ซื้อช่วงนี้ก็ไม่รู้จะซื้อช่วงไหนแล้วนะครับน้องการ์ตูน
<chuckles> ใช่แล้วค่ะ
และยังสามารถเข้ามาชมรถคันอื่นๆได้นะครับ แต่สิ่งที่ท่านผู้ชมจะลืมไม่ได้เลยนะครับ จะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ